สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดา กกอกนะคะนี่ป้าจะออกไปไหนนะคะ
ไม่บอก ป้าบอกว่าไม่บอก
มันบอกรู้ได้ไงเนี่ย
ดูก็รู้
ดูก็รู้
อ้าวดูก็รู้อีกต่างหาก
ป้าจะไปไหนป้า
อันนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
งั้นเราไปเอาลุงจิมมัด
เขาเรียกอะไรนะที่บอ
วงใน
ไว้จะได้ไม่รู้นะคะ
กว่า ถ้ารู้ก็เห็นอะไรนะ
อ๋อโต๊ะที่ให้แม่ออฟเป็นที่ระลึกให้แม่ออฟเป็น
อับดุล อับดุลเอ้ย
อับดุลเอ้ย
ไม่ต้องอับดุลนะ
ก๋วยเตี๋ยวข้อการค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอออับดุลเอ้ย รู้ไหมเอ้ยวันนี้ไปไหนเอ้ย
เดี๋ยวแม่ก็จะได้เป็นที่ระลึกนะคะนี่เป็นของ
อ่า
รู้ทุก
ป้าจะออก
ออกัส
อย่าง
ไปไหน
นะคะขอบคุณ
แต่ไม่รู้ว่าถูก
เอ้ย
ค่ะ
ไม่ถูกจริงไม่จริง
จริงไม่จริง
<laughs>
เหมือนชื่อเลยใช่ไหมป้า
ลุงจิมโดนป้าแซวค่ะ
โดนแต่เช้า
โดนป้าแซว
แล้วป้าก็จะออกมาสักทีเนี่ย
อืม
น้องหมาไปชื่อแล้วปกติละเลนมา
ไม่ เวลาเขาจะขับรถ
แจ้มาน้อยมากเนี่ยมันอยู่ตลอดก็ล็อกแล้ว
เอาวาง เอาไปขังไว้
อืม
รถใหม่เขาต้องวอร์มเครื่อง
แล้วบอก
มันอยู่หลังบ้าน
เยอะ
ไม่ใช่ลุงรอให้ป้าไปขึ้นรถบ่ทำไมเปิดประตูไว้อยู่
ด้วย
เออป้า
แล้วเปิดประตู
เออ
ซื้ออะไรเดี๋ยว
ไว้อยู่ไม่ใช่เรารอเจ้าไปขึ้นรถ
เออประตูยังไม่ได้ปิดเลย
เปิดประตูตรงไหนอ่ะ
นี
นี
ฝั่ง่นี้
่
โอ้
โอ้ยสงสัยเปิดประตูรอป้านั่นแหละ
ย
น่าจะไม่ใช่หรอก
เปิดแล้วนะเปิดประตูแล้วก็
ไปบ้านไหนแอดมินไปวะ
ไม่ใช่ลุงกำลังฉีดอะไรอยู่แต่กินอยู่
โอ้ทำความสะอาดรถอยู่
ไม่รู้ลุงทำอะไร
เข้าไปแล้ว
อ่ะ
นี่ค่ะ
รถกับคนตัวจุน
ว้าว
เอ้า
โอ้แต่งหล่อเลยวันเนี้ย
ลุงหล่อจัง
ฉีดน้ำหอม
แต่งหล่ออีกแล้วแต่งหล่ออีกแล้ว
อ่ะเป็น ไรป้า
ฉีดน้ำหอมเยอะลุงฉีด
กลิ่นน้ำหอมมาแบบ
โอ
น้ำหอม
โอ้โห
้โอ้โหเวียนเลยอะ
กลิ่นไม่ถูก
มุนเลยตอนนี้ยังไม่ขึ้น
โอ้โหโอ้มึนเลยอะ
โอ้ยเดี๋ยว
เจ้าต้องรอกินมาละเหยก่อนจักหน่อย
ลุงฉีดน้ำหอม อืม
เข้าไปป้าหงายหลังเลย
เดี๋ยวแม่ไปดมดูก่อนนะ
อ๋อ
อ่ะเข้าไปไง
เสือ
อ่า
แล้วอ้าวแม่ผู้ใหญ่จะไปพิสูจน์
เรา เราต้องไปพิสูจน์นะ
ไปพิสูจน์ว่ามันหอมปานใดหันเด้
อ๋อมันสิบ่มึนตึบบ่แพ้น้ำหอม
ถือให้แน่เบิ่งก็สิพา FC ไปเบิ่งนี่
ถือไปน้ำให้พา FC ไปน้ำแม่ผู้ใหญ่
ใครที่ชอบใช้น้ำหอมก็อาจจะชินแต่ป้า
ไหนไม่ดูว่ามันหอมขนาด
เป็นคนไม่ใช้น้ำหอมไง
แต่ถ้าคนแพ้ก็แพ้เนาะป้าเนาะ
อ๋อ
ป้าไม่ใช้น้ำหอมป้าก็เลยไม่รู้แล้ว
ไม่น้ำหอมนี่ถ้ากินแรงมากก็แพ้เหมือนกัน
กินอะไรครับพี่แอน
รู้แล้ว
กินอะไร
ไม่น่าป้าถึงบอกว่าคลุ้งเลย
ไม่ป้านิดหน่อยป้าก็จะปวดหัวแล้ว
เอาอันนั้นมาแต่ใช้อันนั้นน่ะ
น้ำหอมน้ำหอมอ้าวชิด
อ๋อ
ชิดชิดไปไหนชิดไปไหน
เจ้าสิไปใช้
ชิดจะไปไหน
มาถ่ายป้านี่ไง
เขาบอกอุ้ยทำไมแต่งหล่อแท้
คิดอยากรู้ก็ถามลุงจิมสิ
เฮ้ย
ฮะ
ลุงจิมแกเป็นอะไรนะอะไรนะมัมมี่หรืออะไรนะ
อับดุลล้อ
อับดุลเอ้ย
อับดุล
อับดุลเอ้ย
เออ ไปถามลุงจิม
ลุงจิมรู้ทุกเรื่องบ่
นึกว่าเป็นมัมมี่
เออใช่ใช่ลุงจิมรู้จริงมั่งไม่จริงมั่ง
อ้าว ก็ลุงจิมเรื่องจริงไงก็ต้องรู้ทุกเรื่อง
ป้าดา
คะ
ลุงจิมแกรู้จริงมั่งรู้ไม่จริงมั่ง
แม่ผู้ใหญ่
เออ
อ๋อ
ป้าวินนะคะทุกคน
อันนี้ป้าแซว
จ้า
แต่ว่าถ้าให้ฉี่ก็จะเป็นเหมือนป้าก็ได้นะ
ฉีดน้ำหอมใส่เลย
โอ
ก็จะปวดหัวแล้วเนี่
เออ
้ย
ยเพราะว่า
แต่สำหรับคนที่ชอบโอเคเลย
แล้วแม่ผู้ใหญ่เป็นยังไง
หอมค่ะ
หอมอ๋อแสดงไม่
หอมออกรถเลย
ไม่
แพ้เนาะ
แม่แสดงว่าแม่ชอบ
คอยซีวิน
ค่อยเข้าไปค่อยตึ๊บเลยนะเนี่ยค่อยปวดหัวมารถแต่ไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 รอรถแน่
อ๋อลุงสิเฮ็ดหยังนี่
โอ้
เลย
โอ
ย้
ยลุงสิหดต้นไม
ป้า
โอ้ยก่อนจะไปรดน้ำ
้
ลดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเมื่อเช้าเนาะ
อีก
เช้านี่ต้นฮักรถแล้ว
รถแล้วแล้วรอบนึงต้องเอาลงดินมันถึงจะอยู่ก็บอกแล้วว่าให้ก่อขึ้นอีกสักหน่อยนึง
เอาใหม่แม่ ยูจะซื้อให้แม่เหรอคะถ้ายูซื้อให้แม่ก็จะเอา
อ๋อไม่เป็นไรให้ลุงแก
เอาสี่
อ้าว
ได้
มือสับ
น้ำ
ออกกำลังกาย
หรือเปล่า ทั้งบุญทั้งบุญทั้งบุญมา
เออเนาะ ใส่สูทมารดต้นไม้
บอกว่า ให้ก่อขึ้นสักก้อนหนึ่งอะนะให้เป็นแบบข้างหน้าเอาต้นไม้ไปปลูกอ่ะ
เท่นั่นน่ะ
เดี๋ยวแม่ก็จะบอกว่าจาก
จ้ะ อันนั้นนั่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 น
ที่ จากดูนะคะแค่
เออ
หยอกหยอกหยอก
เวลา
ประสาน
อ้อม
ระว่างออกไปต้องก่อแบบประสาน
แม่ เอาแม่ทำเป็นโค้งแบบนี้ก็ได้สักนิดนึง
เออแม่นแล้วก็เอาดิน
เออ
จะได้ไปวางของ
แม่
ประสานแบบนั้นมา
ค่ะ
ป้า
ว่างเอาดินใส่
มีบล็อกวางรอบอย่างเงี้ยมันจะ
ป้า
ตกลงเรา
สวยบล็อก
เจะต้องไปเอาอิฐมา
เป็นที่ระลึกให้แม่หรือเปล่าล่ะ
เออเอาอิฐนั่นยังไงเนี่ยทำแบบนั้นน่ะ
ผู้ใดอยากได้ก็อยากได้หยังก็ซื้อมาไว้เด้อครับเด้อ
ก็กรอบเป็นคน ก็เป็นคนกรอบหน่อย
เป็น
ผู้ใด
นึง
ยังคิด
ได้ยังก็ซื้อมาไว้นะครับเด้อว่าซั่น
เจ้าว่ายังฮะ
ผู้ใดอยากได้อีหยังก็เอาซื้อมาไว้เด้อครับเด้อ
ป้าก็เองก็ได้ป้าเป็นใส่อิฐใส่
ซื้อมากองไว้นี่แหละครับเดี๋ยวป้าเพิ่นสิก่อเองครับ
คือ ใส่คือข้างหน้านะ
อ๋อใช่ครับแม่อ้าว
เอาปูน โขกไปโขกไป
ซื้อ
ป้
แล้ว
ให้แม่นะคะ
าจะก่อเองบอก
ฮะ
ป้าจะก่อเองทุกท่านนะคะน้องใบบุญไปไหน
ไม่ยากนะป้าทำแต่ว่าจะทนทานหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ตัวจริงบอกสวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดี ลุงขึ้นรถแล้วนะคะเนี่ย
ทำได้แต่ไม่รู้จะทนทานหรือ
ป้า
ไม
เปล่า
บอกว่าจะก่ออิฐตรงนี้
่
ก่อ
ดู
เอาแล้ว
อิฐตรงนี้
ป้าเริ่ม
ลุงกับป้าแต่งตัวในคนละเซตเลยนะ
ระวังรถ
ถอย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 
ระวังรถเหยียบตีนนะ
ถอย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 
ถอยถอยถอย
ระวังตีนเด้อ
น้องใบบุญจะออกแล้วนะคะ
เหยียบรถตีนแล้ว
เหยียบลวดเหยียบลวดไป
เอาเหยียบแม่คำใสรถไม่เป็นยังดอก
น้องใบบุญไปไหน
เหยียบรถ
รู้สึกว่า
ไม่มีใครหน้าลุงขาวขึ้นเนาะลุงหล่อ
ไว้อีก
ไปอีกนิดเดียวก็จะเหยียบแล้ว
ขึ้นนะคะลุงหล่อมาก
ป้าสมรระวังรถด้วย
ไหนกลิ่นมันมีจริงบ่
มีจริงหน้าลุงขาวขึ้นเยอะเลยมี
มีสิ
ไม่เห็นได้กลิ่นหอมอะไรเลย
จริง
เฉยๆ
หอม
จริงเหรอ ไม่มีกลิ่นนะ
โอ้ยยังเจ้าตันแล้วลูก
เออ
ยังเจ้าตันแล้ว
หรือว่านายเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีกลิ่นนี่ไม่มีกลิ่นนี่
เฮ้ยหอมยังได้อยู่แหมต้องใกล้ๆแหมใจเย็น
อ๋อคิดว่าไม่ได้กลิ่น คิดว่าไม่ได้กลิ่นต้องรีบไปตรวจแล้วเด้อ
อันนั้นลิ้นหรือเปล่า
<laughs>
ลิ้นไม่ได้กลิ่นหรือเปล่า
ไม่กินด้วย อ้าวอ้าว
เอาที่นั่นตรงไหน
อ้าวซีก็ขึ้นด้วยนะ
บอกตรงๆว่าหนีจากก่อนเด้อเพราะว่ามึนตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว
อ๋อ
มารีวิวรถครับผมมารีวิวรถเลยครับ
คนแพ้ความหอมอันนี้นะแพ้ความหอม
กินลาเวนเดอร์ปะเนาะ
เดินทางปลอดภัยค่ะป้าลุง
ขึ้นรถจะคล้อง
ค่ะ
เดินทางปลอดภัย
ขึ้นรถจะคล้องก็ได้เมารถ
เดินทางปลอดภัยนะคะโอ้กลิ่นฟุ้งเลย
ไป โก้ก็ไป
โอ้ก็จะขึ้น
อ่า
กลิ่นฟุ้งเลย
โอ้ก็ไปด้วย
กินน้ำหอมบ่
โอมารีวิวรถครับ โอเคครับ
โอ้ยรีวิวดูแถบ
เอามาอีกไปอีก
ลุงจิมก็จะขึ้นอีก
มา
ลุงจิมจะไปรีวิวรถเพื่อน
อ้าวไป
มันเป็นประตูดูดปิด
เบาๆเป็นประตูดูดตรงนั้น
ค่อยๆเลยโอ้ลุงแต่งตัวรอ
ไม่ต้องปิดแรงพี่แอนไม่ต้องปิดแรง
อ๋อจ้าจ้า
ไม่ปิดเบาปิดเบา
ได้
พอประมาณ
เบาเบาเบา
อ่า
เออแจ๋วแจ๋ว
แจ๋ว
มาแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ครับ
เดินทาง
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 ปลอดภัยค่
ปลอดภัยค่ะโช
ปลอดภัย
ะ
คดีนะคะ
โอเคค่ะตอนนี้ก็
โชคดีเดินทางปลอดภัยนะคะ
ลุงก็ไปเจิมนะคะ
อ่ะ
ไปทำพิธีนะคะเจิม
อ๋อเอากระจกลงเพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นน้ำหอมแรง
ครับผมขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยันะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
คร บผมขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นไปเจิมนะคะ
ไปเจิมสิริมงคลที่ไหนใน
ไป ทำพิธีเจิม
ไม่รู้เลย
ไม่รู้บ่
ต้องติดตามในคลิปเอาติดตามในคลิปของพี่ๆเขาเอาเนาะ
อ๋อ อ๋อ
นะ
เพราะว่าเขาไปสามท่านเนาะ
แมน
เนาะเราก็
เราจะได้ลุ้นกันไงว่าไปตรงไหน
รอคอยอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
ฝากพี่นายว่ายังไง เดี๋ยวเราจะไปกับพี่นายนะคะ
ฮะ ป้าว่ายังไงเมื่อกี้
เอ้าไม่ได้ยินเหรอ
ว่ายังไงเอ่ย
ลุงป้าบอกว่าฝากพี่นายดูแลหลังบ้าน
ครับผม
พาหนูไปด้วย
โอ้ได้
เขากระซิบอะไรกันเนี่ยสองคน
อ๋อไปดูแลหลังบ้าน
คะ มีซัมติง
กระซิบอะไรกันครับ
อ๋อ นัดแนะพี่นายไปเที่ยวค่ะ
อ๋อ
แอบไปตามหาโกโกไลท์
ลุ
อ๋อ
งเขาฝากว่าดูแลฝากดูแลหลังบ้านฝากดูแล ด้วย
เพราะว่าฝั่งนู้นจะมีพี่นายอยู่เนาะ
ครับลุงป้า ครับผม
เพราะว่า
ส่วนข้างหน้าผมก็ต้องฝากกัปตันด้วย
ให้เขาดูแล
ได้เลยครับผม
ข้างหลังเดี๋ยวผมรักษาการตรงนั้นเอง
ไม่
ฝากโกโกไลท์ด้วย
ข้างหน้าน่ะมีเยอะ
นะฮะ
ในข้างหน้าน่ะมีเยอะผู้
ถ้ามีใคร
ครับผม
หญิงอยู่ข้างหน้า
ข้างหลังอะถ้าว่าใครมาถ่ายกำแพงอะไรก็ถ่ายไว้เลย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ครับผมแต่ถ้าคันหลังล่ะ
ฮะ
คันหลังก็เกาหลัง
ข้างหลังก็เกาครับผม
โอเคจบ
แต่ข้างหลังนี่มอบให้นายเลย
ครับผมครับ
ผู้หญิงจะอยู่ข้างหน้า
ผู้หญิงอยู่ข้างหน้านะ
จ้า
ผู้ชายอยู่ข้างหลัง
จ้า
เสียว
เตรียมตัว
ผู้ชายอยู่ข้างหลังเด้อ
ผู้ชายอยู่ข้างหลัง
นำรถไปเจิมนะครับนะก็เมื่อกี้ก็แจกจ่ายงานกันนะครับนะให้พี่นาย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
ดูแลด้านหลังส่วนผมก็จะดูแลด้านหน้า
ลุงป้าก็ไปเจิมรถนะคะรอลุ้นกันนะคะ ว่าไปเจิมตรงไหนอ่ะถอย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 นะคะ
ถอยหลัง ถอยหลัง
ยังไม่ทราบเลยนะคะ
ออกไอ้นี่ก่อน
ว่าไปเจิมรถอยู่ที่ไหนนะคะ ตอนนี้กำลังถอยอยู่นะคะ
ถอยหลังออกตั้งหลักก่อน ตั้งหลักเลน
นี่ไปแล้วนะคะ
กลับด้าน
อ๋อน่าจะไปรับที่หนึ่งกับพี่เมดีนะครับ
อ้าว ไปรับกับคุณเหน่งบอกไปรับคุณเหน่งบอก สงสัยจะไปรับคุณเมเดนะคะ
บรรยากาศวันนี้ร้อนร้อนอบอ้าวเลย ร้อนร้อนนะครับ FC
ไปเจิม
แม่อยากจะให้มีสระว่ายน้ำแถวนี้เหลือเกิน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียง
ยืมสระน้องน้ำมนต์ไหม
โอ้จะดีมากเลยจะไปโดดน้ำ
เท่านี้นะคะ
ลงไล่ได้หลายคนอยู่นะ
อ้าวชิดลงวิ่งไป
อ๋อ
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งโอ้วิ่งวิ่ง
เอาอะไรนะคะ
ที่ปวดขี้
วิ่งวิ่งวิ่งเอาอะไรเนาะนะคะสงสัยจะลืมของนะคะ
ปวดขี้หรือเปล่าวะเนี่ย
วิ่งใหญ่เลยนะคะ
กระทันหัน
วิ่งแบบเหมือนมีข้าศึกโจมตีเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเราก็จะอยู่หน้าบ้านนี้นะคะ
ข้าศึกโจมตีกระทันหัน